อันที่จริงแล้ว สภาพแบบนี้ที่เจอ ผมควรจะหาที่พักสักคืนก่อนจะเดินทางกลับ แต่ด้วยเงื่อนไขบางอย่างและจิตที่มุ่งมั่นอยากกลับบ้าน ผมจึงลุยฝนเป็นเวลาสองชั่วโมงกว่า เพื่อให้ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ แม้สภาพจะดูไม่จืด ทีแรกก็คิดอยู่นานว่าจะทำคลิปนี้ขึ้นมาดีหรือเปล่า เพราะไปไม่ถึงที่เขื่อนระบม มีแต่ความระบมที่ถึง แถมยังไม่มีภาพสวยงามอย่างที่คนอื่นเขาทำกันได้ มีเพียงความกระจอกของชายคนหนึ่ง แต่สุดท้ายในความล้มเหลวที่เกิดขึ้น มันก็ยังมีความสำเร็จอยู่ คือผมได้ออกเดินทางอย่างที่ใจปรารถนา และกล้าพุ่งชนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าจนนาทีสุดท้าย บอกตามตรงว่าผมแม่งโคตรสะใจเลยว่ะ